ประมวลภาพกิจกรรมเดือนสิงหาคม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย เตรียมความพร้อม งานพิธีพระราชทานปริญญาบัตร เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลอากาศเอกวันชัยฉัตรเจริญพร ราชองครักษ์ในพระองค์พร้อมคณะ ลงพื้นที่พร้อมด้วยผู้แทนสำนักพระราชวัง และผู้แทนกรมราชองครักษ์ ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมการรับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านวิชาการ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุวัฒน์ธัญรส อธิการบดี เปิดการประชุมวิชาการเครือข่ายวิศวกรรมเครื่องกลแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ณ โรงแรม The Best Vacation ราชมังคลา อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมดังกล่าว ร่วมกับสมาคมวิศวกรเครื่องกลไทย และขอแสดงความยินดีกับอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์ ที่ได้รับรางวัลบทความดีเด่นจำนวน สอง บทความ ได้แก่ หนึ่ง คุณลักษณะการถ่ายเทความร้อนในช่องการไหลที่มีพินรูปตัววีเอียงแถวเดียว ติดตั้งอยู่บนพื้นผิว สอง การศึกษาแรงยึดเกาะระหว่างสลักยางและพื้นสแลตคอนกรีต ระหว่างวันที่ สามถึงสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะศิลปศาสตร์จัดงานประชุมวิชาการระดับชาติด้านศิลปศาสตร์ครั้งที่ แปด และระดับนานาชาติครั้งที่ สาม โดยได้รับการสนับสนุนจากเจ้าภาพร่วมเครือข่ายมหาวิทยาลัย หน่วยงานภาครัฐทั้งในประเทศและต่างประเทศกว่า สามสิบ หน่วยงาน รับฟังการบรรยายจาก Keynote Speaker สองท่าน ได้แก่ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วีรภาพปทุมเจริญวัฒนา หัวหน้าภาควิชาการศึกษาตลอดชีวิต คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในหัวข้อ นวัตกรรมและโอกาสในการจัดการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต และ Assistant Professor Doctor Christoph Strobsky Faculty of Liberal Arts Prince of Songkla University ในหัวข้อ Global Classroom Now and Next อีกทั้งยังมีผู้เข้าร่วมนำเสนอผลงานวิจัยจากภายในมหาวิทยาลัย และภายนอกมหาวิทยาลัย ในรูปแบบ Oral Presentation และ Poster Presentation ณ คณะศิลปศาสตร์ เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จัดนิทรรศการสรุปผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่ ภายใต้โครงการพัฒนาผู้ประกอบการในพื้นที่ชายแดนใต้ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์อุดรนามเสน รองอธิการบดี กล่าวต้อนรับและเปิดกิจกรรมรายงานสรุปผลการดำเนินงาน และการจัดนิทรรศการ และได้รับเกียรติจากนาวาเอกจักรพงศ์อภิมหาธรรม ผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาฝ่ายพลเรือน ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้ ณ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบหก ศาสตราจารย์ดรสุวัฒน์ธัญรสอธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมต้อนรับนางสาวบุภาเรืองสุด อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและคณะ ในการเข้ารับฟังการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย ในการส่งเสริมความร่วมมือกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่ผ่านมา ทั้งนี้มหาวิทยาลัยได้รับข้อเสนอแนะ แนวทางในการร่วมกันพัฒนาผลิตและศักยภาพกำลังคน ในการร่วมกันพัฒนาหลักสูตรตามเกณฑ์มาตรฐาน ที่กรมแรงงานกำหนดเพื่อตอบสนองความต้องการแรงงาน และกำลังคนของประเทศร่วมกัน พร้อมทั้งหารือความร่วมมือในการพัฒนา Upskill และ Reskill ให้กับคณาจารย์ และนักศึกษา และการจัดทำบันทึกความร่วมมือในอนาคตร่วมกัน ณ ห้องประชุมชลาทัศน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาสตราจารย์ดรสุวัฒน์ธัญรสอธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมต้อนรับดรสันติป่าหวาย หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และคณะ ในการเข้ารับฟังการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย ในการส่งเสริมการท่องเที่ยว รวมทั้งให้ข้อเสนอแนะในการจัดกิจกรรมที่ร่วมกันส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ในฝั่งอันดามันและอ่าวไทย อีกทั้งการจัดตั้งศูนย์สุขภาพและกีฬา Wellness ณ ห้องประชุมชลาทัศน์ มทรศรีวิชัย สงขลา ในวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ศาสตราจารย์ดรสุวัฒน์ธัญรสอธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมทรศรีวิชัยวิทยาเขตตรัง ร่วมต้อนรับดรสันติป่าหวาย หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ผู้บริหาร ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมหารือขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเพื่อเตรียมจัดงานอีเวนต์ ทำตรังให้ปังกว่าเดิม ในโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการพัฒนาการท่องเที่ยวทางทะเลอย่างยั่งยืน ณ มทรศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอภิรักษ์ทรงรักรองอธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เข้าร่วมประชุมหารือร่วมกับผู้บริหารบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด เพื่อสร้างความร่วมมือทางวิชาการ ในการจัดการเรียนการสอน การพัฒนางานฟาร์ม ของมหาวิทยาลัยในอนาคต และเข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานการจัดการฟาร์ม และแปลงสาธิตพร้อมให้ข้อเสนอแนะจากผู้เชี่ยวชาญ ณ บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด ตำบลหนองอีรุน อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ มทรศรีวิชัย คว้า สาม รางวัลในงานมหกรรมนวัตกรรมครั้งที่สอง อาร์ เอ็ม ยู ที ที อาร์ เอ็ม Day ประเภท Talent Resource Management Basic Package รางวัลเหรียญทอง ดรอุไรวรรณสุขยัง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รางวัลเหรียญทองแดง ผู้ช่วยศาสตราจารย์นิชาประสงค์จันทร์ คณะศิลปศาสตร์ ประเภท Talent Resource Management Impact Package รางวัลเหรียญทองแดง อาจารย์บันทิตาผู้ทรัพย์มี โปนทอง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษามทรศรีวิชัย ผู้ที่มีคะแนนสูงสุด หนึ่งร้อย ลำดับแรกของประเทศ จากการส่งผลงานเข้าร่วมโครงการ From Gen Z to be ซี อี โอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ นายสุภกรสุโข นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีมทรศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง และนักศึกษามทรศรีวิชัย ผู้ที่มีคะแนนสูงสุด ห้าร้อย ลำดับแรกของประเทศ จำนวน สิบ คน ในการเข้าร่วมส่งผลงานเข้าร่วมโครงการดังกล่าว ขอแสดงความยินดีกับสำนักการจัดการนวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย สำหรับการได้รับคัดเลือกให้เป็นเครือข่ายร่วมพัฒนาผู้ประกอบการ ภายใต้ชื่อ อาร์ ยู ที เอส ไอ เอ็ม ที ที จากกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ซึ่งเป็นแห่งแรกในเก้าราชมงคล สำหรับการขับเคลื่อนเป็นหน่วย เท็ด Fellow ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการบ่มเพาะและพัฒนาสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ ณ Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี คว้า สิบสี่ รางวัล ในการเข้าร่วมการแข่งขันวิชาการกับเครือข่ายครุศาสตร์อุตสาหกรรมครั้งที่ สิบ The ten Teaching Academy Award สองพันยี่สิบสาม ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ขอแสดงความยินดีกับคณาจารย์และนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ และวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม และการจัดการที่ได้รับรางวัลการเข้าร่วมการแข่งขัน ราชมงคลวิชาการ วิศวกรรมศาสตร์ระดับชาติ ซึ่งกำหนดจัดระหว่างวันที่ สามถึงห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คณะบริหารธุรกิจคว้ารางวัล สิบเอ็ด ผลงาน ในการประกวดแข่งขันผู้เรียนสู่การเป็นผู้ประกอบการ ณ คณะบริหารธุรกิจมทรศรีวิชัย ขอแสดงความยินดีกับนักวิจัยมทรศรีวิชัย ได้รับรางวัล สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน และรางวัลพิเศษทั้ง สาม ผลงานในเวที ไอ เคน สองพันยี่สิบสาม The Finals Award Winners List The eighth International Invention Innovation Competition in Canada ไอ เคน สองพันยี่สิบสาม สอง เหรียญทอง ได้แก่ ผลงาน Herbal Ball Extract Cream for Relief of Muscle Pain Gold Medal Award and Canadian Special Award Innovation Initiative Cooperative The Inventor Circle ผลงาน The Extraction of Beta-Glucan from Schizophyllum Commune Gold Medal Award and International Special Award Organization for Creativity Innovation and Invention Promotion หนึ่งเหรียญเงิน ผลงาน Low Carbon Bricks Silver Medal Award and International Special Award World Invention Intellectual Property Associations เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุวัฒน์ ธัญรส อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ร่วมงานแถลงข่าวสงขลามาราธอน โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายสุพิษพิทักษ์ธรรม อธิบดีกรมฝนหลวง นายสถิตสุวรรณชนะ นายกสมาคมศิษย์เก่ามทรศรีวิชัย นายอำพลพงษ์สุวรรณ ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย และนายไพเจนมากสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา พร้อมกันนี้ได้ร่วมกันปล่อยตัวนักกีฬาวิ่งฟันรันระยะ ห้า กิโลเมตร ร่วมส่งกำลังใจ โดยมีนายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เป็นประธานในการปล่อยตัวนักกีฬา ทั้งนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุวัฒน์ธัญรส พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมให้กำลังใจอาจารย์ และนักศึกษาของมทรศรีวิชัย กว่า แปดร้อย คน ที่มีจิตอาสามาช่วยงานในการแข่งขันสงขลามาราธอนในครั้งนี้